โอ้ยคิดถึงด้วยอ่ะ สวัสดีครับ
ป้าจะต้องวิ่งเข้าเกตแล้ว รอเธออ่ะ
เอากระเป๋าออกไปยัง ที่เอาไปแล้วใช่ปะ
อ๋อนี่มา
ช้าจังมากมาก
ดาริ่งมาช้ามาก
ออกมาจากความละครใช่ไหม ดาริ่งมาเร็ว ตายเดี๋ยวเปล่า ยังไม่เห็น4 โมงภาษาออกจากบ้าน3 โมง
เกมครับ รับ
เชิญ
ถ่ายไม่ได้แล้ว
รับนี่หน่อย นี่
ขอบคุณค่ะ
นายนี่หมดหรือยังอ่ะวันนี้ป้า
ใช่เมื่อกี้บอกว่าจะอยู่ไกลๆไง
ต้องเข้าแล้วนะ
จำได้ไหมเนี่ย
จำได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยว
ชนเขาเกษม แล้วก็นับเป็นไอ้นั่นใหญ่เลย อ้าวคุณวอก็จะเข้าแล้วนะเนี่ยเขารอคุณอยู่นั่นน่ะคุณวอก็จะขึ้นเครื่องแล้วนะ ก็จะบอกมารับเองก่อน นายเจมส์ก็ต้องรีบเข้าแล้ว ใช่ไหม
ร้องเพลง
แล้วนะ เขารอจาก ต่อ ไป ไปเลยเหรอ บอกว่าเขาขายไม่ได้บอกเลยเข้าไปเลยเข้าเลย
ถ่ายรูปหมู่ไหมเจมส์ถ่ายรูปหมู่เต็มๆไหม
เซลฟี่เหรอ
เออถ่ายรูปหมู่นะเดี๋ยวเจมส์ไม่มีเวลาใช่
อะไรนะ
ให้เจมส์ยืนตรงไหนแล้วเจมส์
ตรงนี้ใช่ไหม
เจมส์เอาตรงไหนดีครับ
ไม้ป่ะ
ถ้าทางง่วงนอนแล้ว
ง่วงนอนแล้ว ง่วงแล้วใช่ เดี๋ยวขึ้นเครื่องก็หลับละอันนั้นไงนั่นไงแล้วเอามาแล้วมาแล้วเตรียมมาแล้วเอามายืนข้างหลังน้องเขาจะถ่ายเซลฟี่ลูก
เจมส์ก็มี
ไปทางนู้นแม่จะได้กว้างหน่อย
แล้วไหนหน้าไหนหลัง
มาแล้ว
ล้อมรอบเลยอ่ะ
มันเยอะมาก
ล้อมรอบเลยเลยไม่รู้ไหนหน้าไหนหลัง ไม่รู้ไหน
ข้างในไหม ไปลูกไป เอายืนตรงนี้ส่งกำลังใจน้องกันได้นะลูก บอกน้องได้นะ ทุกคน เดินให้น้องเดินหน่อยถอยไปถอยไปถอยไป ไปถอยไป ไปตั้งช่องให้น้องเดินลูกตั้งช่องให้น้องเดิน ตั้งช่องให้น้องเดิน ไปตั้งช่องให้น้องเดิน
ใหญ่เกินไปเหรอ คือไม่ได้เดิน ตั้งแถวค่ะตั้งแถวค่ะ ตั้งแถวค่ะ
น้องพี่เดย์ด้วยนะพี่เดย์เป็นตากล้องบ้านนะคะ บ๊ายบายลูก บ๊ายบายลูกสู้ๆ เจมส์เจมส์ เจมส์
ปลอดภัย
เจมส์ครับ เจมส์
ไปนะ
รักบ๊ายบาย ปลอดภัยนะสู้ๆนะลูกนะ ส่งกำลังใจบ๊ายบายบ๊ายบายเจมส์บ๊ายบาย
เราแหวกให้คนอื่นเขาเข้านิดนึง
แหวกทางด้วยนะคะแหวกทางด้วยนะคะสั่งเราเข้าไม่ได้
ไม่ได้ เรื่องเจมส์มาสั่งก็ไม่ได้แน่นอน
เจมส์ไม่บาย
บ๊ายบายเจมส์ เจมส์ บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจมส์
เราชอบเราก่อน
ไปกันแล้ว